พระกฐินทานกับทั้งผ้าอานิสังสบริวารทั้งปวงนี้ เป็นของพระบาทสมเด็จพระปรเมนทรรามาธิบดี ศรีสิน มหาวชิราลงกรณ์มหิศรภูมิพลราชวรางกูล กิตติสิริสมบูรณ์อดุลยเดช สยามมินทราธิเบศร ราชวโรดมบรมนาถบพิตร พระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัวผู้ทรงพระคุณอันประเสริฐ กอบด้วยพระราชศรัทธา โปรดเกล้าโปรดกระหม่อมพระราชทานแก่กรมสรรพสามิต นำโดย นาย ลวรณแสงสนิท อธิบดีกรมสรรพสามิตพร้อมคณะ และ สัตบุรุษพุทธบริษัททั้งหลายผู้มีจิต ประกอบด้วยมหากุศล กุศลศรัทธาน้อมนำมาถวายแด่พระภิกษุสงฆ์ผู้จำพรรษาการท่วนไตรมาสในอาวาสวัดยานนาวาพระอารามแห่งนี้ ก็แลผ้าพระกฐินทานกับทั้งผ้าอานิสังสบริวารทั้งปวงนี้ เป็นของบริสุทธิ์ดุจเลื่อนลอยมาทางนภาอากาศแล้วตกลงในท่ามกลางสงฆ์ จะได้จำเพาะเจาะจงว่าเป็นของพระภิกษุรูปใดรูปหนึ่งก็หามิได้ มีพระบรมพุทธานุญาตไว้ว่าให้พระสงฆ์ทั้งปวงยอมอนุญาตให้ แก่พระภิกษุรูปใดรูปหนึ่งเพื่อที่จะกระทำซึ่งกฐินทารกิจตามพระบรมพุทธานุญาต และมีคำที่พระอรรถกถาจารย์ผู้รู้พระบรมพุทธาธิบายได้สังวรรณนาไว้ว่า พระภิกษุรูปใดกอบด้วยศีลสุตตาที่คุณมีสติปัญญาสามารถรู้ธรรม8ประการมีบุพกิจเป็นต้น พระภิกษุรูปนั้นจึงสมควรที่จะกระทำซึ่งกฐินทารกิจ ให้ถูกต้องตามพระบรมพุทธานุญาตได้ บัดนี้พระสงฆ์ทั้งปวงเห็นสมควรแก่พระภิกษุรูปใด จงพร้อมกันอนุญาตให้แก่พระภิกษุรูปนั้นเถิด
ผ้าพระกฐินทาน กับทั้งผ้าอานิสงส์บริวารทั้งปวงนี้ ข้าพเจ้าพิจารณาเห็นสมควร แด่พระเดชพระคุณ พระธรรมวชิระโมลี เจ้าอาวาสวัดยานนาวาพระอารามหลวงนี้ เป็นผู้มีสติปัญญาสามารถ เพื่อกระทำกฐานกิจกฐินฐานกิจให้ต้องตามพระบรมพุทธานุญาตได้ ถ้าพระภิกษุรูปใดเห็นไม่สมควร จงทักท้วงว่ากล่าวขึ้นในที่ท่ามกลางสงฆ์ ถ้าเห็นสมควรจงให้ฉันทสัญญาสาธุการขึ้นให้พร้อมกันเถิด